ทุกคนเร็วๆเข้าคนร้ายตามมาแล้ว เร็วเข้าเจ้าฮิปโป ทำไงดีคนร้ายจะขึ้นมาแล้วแล้วก็รีบผลักบันไดเลย
เอ๊ะทำไมบันไดมันโยกโยก หรือว่า เดี๋ยวพวกแกทำอะไรลงไป อยาก น้อยเจ้าเด็กพวกนี้เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ แบบนี้อภัยให้ไม่ได้อยาก เอ๊ะ